เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
คือแบบว่าครับผม
เออเราต้องมาหวังพึ่งโชคลาภเข้ามาเว็บไททันสโตร์และสมัครสมาชิกก่อนอื่นก็เติมเงินเข้าไปที่อั่งเปานะครับ กดเข้าไปที่เติมอั่งเปามีเติมสองเท่านั้นนะฮะช่วงนี้ก็มีบอกวิธีการเติมทั้งหมดอยู่ในนี้อย่างละเอียด ก็เข้าไปดูกันนะจ๊ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับซองอั่งเปาครับผม เราก็ใส่ไปที่สามร้อยบาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าครับ บอกจำนวนหนึ่งคนนะ จะได้แบ่งแค่หนึ่งคนเพื่อไปเติมในเว็บนะอาจารย์นี่ฮะอั่งเปาสามร้อยบาทแล้วแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไป แล้วก็ไปเพิ่มนะครับ ใช้อยู่ห้าสิบห้าเครดิตในการสุ่มนะครับโอ้โห จัดไปเลยสามร้อยบาทของเราเนี่ยหนึ่งร้อยมาแล้วว่าหนึ่งร้อยมาแล้วว่า ไปต่อนะครับหนึ่งร้อยว่าหนึ่งร้อยว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย หนึ่งพันว่าทุกคนอะไรกันเนี่ยสามร้อยบาทเรางอกงามเป็นหนึ่งพันแล้ววะต่อไปก็จะเอาเงินออกในการคัดลอกลิงก์นะครับ จะเป็นลิงก์ของขวัญอั่งเปานะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปฮะ แล้วก็เรียบร้อย แปะเข้า wallet เราหนึ่งพันบาทเนี่ย ซีดอากันเลยทีเดียว ลิงก์ด้านล่างได้เลย
อืมอืม เขาไม่ได้จ่ายนะครับคือบังบังไว้นิดนึงนะ อืม อืม หิวกันเลยเด้โอ้โห อ่า วันนี้นะครับก็ เห็นหลายคนขอเข้ามานะแบบว่าเฮ้ยพี่ โบลอสพี่แบบ ไปหนึ่งหนึ่งกับ top เซิร์ฟหน่อยดิโอ้โหได้ผมแบบโอ้โหผมขึ้นเลยอะไรมาคำท้าแบบเนี้ยได้เลยผมก็จัดให้นะครับผมผมก็เลยส่งคำท้าไปหา top หนึ่งเลยของโบรอสในเซิร์ฟสิบสองนะครับแน่นอนทุกคนก็รู้ว่าเขาคือใครนะครับผม แชมป์การแข่งขันลานประลองเฮ้ยมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ อะไรกันดิ ดูนะครับสดๆเลยนะครับผม ผมได้ส่งคำท้านะฮะ ไปหาอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนั่นก็คือ เดี๋ยว ดูก่อนนะครับอันดับหนึ่งนะครับผมโบลัสนะครับ ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปเลยฮะตอนนี้คุณกายหงิดก็จะเป็นอ่ากาโลกาโลนะครับพอเลื่อนลงมาครับผมนี่ฮะ มีมูรอสอยู่ตัวเดียวในเซิร์ฟเลยครับที่แข็งแกร่งมากนะครับผมแน่นอนว่าเออคุณโปเต้แหละ ตอนนี้นะครับผมได้ส่งคำท้าเลยจัดโบรอสยืนอยู่ตัวเดียวนะครับผมแน่นอนนะครับโอ้โห เกาะโบลัสสี่ดาวครับผม แล้วก็ป้องกันอีกสี่ดาวครับแน่นอนเป็นชุดที่เขาใส่เป็นพลังโจมตีอัตราคริครับผมพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีครับพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วครับผม แล้วก็พลังโจมตีแล้วก็ป้องกันแล้วก็โจมตี หกเปอร์เซ็นต์ ครับแน่นอนอยู่ที่ หกแสนนะครับผม ใช่ครับอยู่ที่หกแสนครับผมอือหือ หกแสนห้าซะด้วยครับ แล้วก็มาดูโบลอสของเรากันก่อนนะครับ ไก่โบลอสครับผม <laughs> พลังโจมตีอยู่ที่สองแสนครับผมอือหือ แน่นอนนะครับมันถึงคราวแล้วที่เราจะพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายโดยการเอาโบลอสสองดาวไปเตะนะครับผม ว่ามันจะสุดแค่ไหนครับไปเดี๋ยวเราเข้ามาที่กิวนะฮะแล้วก็เข้ามาที่สมาชิกนะครับผม แล้วก็ เข้ามาที่ โปเต้นะครับผมนี่ฮะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเราจะไปตีเนี่ยเราต้องจัดทีมกันก่อนนะครับผมเนี่ยเราเพื่อความหล่อเท่นะฮะเราจะเล่นโบลอสนะครับผม ตัวเดียวเท่านั้นในการหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งดีป่าวะ หรือว่า หรือว่า เอ่อ แปดหนึ่งดีไหม <laughs> แปดหนึ่งดีไหม เออนี่ จัดไปเลยครับเอาแก๊งพี่โล้น เข้ามาให้หมดนะครับผมแล้วก็ เป็นที่แน่นอนว่านะครับ เป็นแก๊งพี่โล้นเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้นะครับผม <laughs> อย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอ้โหโกงไปเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว จะมีดราม่าไหมวะเนี่ย ผมจะเอาตัวละครที่ รับตีนนะครับผมไปอัดนะครับบูลอสนะครับ <laughs> กูหาซอมบี้แมนไม่เจอ ไอ้ชาติ เดี๋ยวมึงจะเอาซอมบี้แมนไปยืน ไปยืนหล่อเท่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ เฮ้ย เจอแล้วครับผมมาฮะตอนนี้นะครับผมเอาซอมบี้แมนเข้าทีมนะครับผม <laughs> มาครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยอือหือเราจะโกงคอไปหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่เราจะไม่โกงหนีนี่เป็นไง เราไม่โกงแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะฮะอันนี้ก็ใช้ได้หนึ่ง <laughs> ไปเราไม่โกงแล้วนะฮะไปเข้าไปเลยครับผมผมโกงไหมผมไม่โกงนะครับ นะ ป่ะแล้วก็เข้าไปที่กิลนะครับการโกงคืออะไรเราไม่รู้นะครับผมเนี่ย <laughs> ดวลไปเลยครับผมนะครับโอ้โหโปเต้เอ้ยมันต้องเยอะดีเลยครับมาถึงแล้วก็เอาบูรอสอัดยอดหน้าไปครับผมด้วย damage อยู่สองแสนลูกเตะราชันอัดเข้าไปครับนี่ หายไปครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมล่ะท่านผู้ชมฝั่งเขาก็เตะเข้ามาแปะเอาสิครับโอ้โห โอ้อะไรกันเนี่ยโบลอสอันดับหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูโกงไปเพราะว่า โอ้โห ไม่ได้เลยครับเนี่ยเนี่ยครับเราจะไม่ตีโบลอสนะครับเดี๋ยวจะขี้โกงเกินไปครับผมไปต่อยข้างๆให้หมดเลยครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วฮะอ๋อ แล้วก็ลูกเตะราชันครับผม damage อยู่ที่สองแสนนะแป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 ะเปี้ยง เฮ้ย เตะไปสองรอบโบลอสเขายังไม่แตกเลยอีกไหม โอ้โห โอ้ โอ้โห เป็นไงครับผมบูรอสอันดับหนึ่งก็โดนผมตบมาแล้วครับ <laughs> ไอ้ ไม่พอพอพอโกงเกิน โกงเกินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบหนึ่งหนึ่งผมว่าผมก็แหกดีวะใช่ไหม อ่ะ ก็ซัดกันไปซัดกันมาก็แหกผมขอพี่โล้นตัวหนึ่งได้ไหมเออ แบบ ไอ้ <laughs> ท้าบัวรอดหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวมึงเอาซอมบี้แมนไปด้วยเนี่ยนะ นี่โคตรโกง มาครับต่อครับผม เรายังไม่จบครับ <laughs> ยังไม่จบครับ นี่ฮะบูลอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ครับ มาถึงเราก็เปิดก่อนด้วยความเร็วอันสูงของเราเตะยอดหน้าไปครับผมแปบแปบเปี้ยงโอ้โห แล้วเขาก็เตะขึ้นมาครับบูลอสลูกเตะราชันครับสุดยอดเปี้ยงโอ้หกล้าน โอ้โหรอไปหกล้านเลยเหรอ เอาละครับตอนนี้ผมสำลักมาม่าเลยครับผม damage แรงจัดจัดจัดจ้านย่านน้ำจริงเอาละครับตอนนี้โบลอสกำลังจะอยู่ในสังเวียนที่แบบสุดยอดครับผมกำลังจะได้เตะหน้ากันแบบซึ้งๆฮะเราก็เตะไปก่อนรอบที่สองครับผมอัดเข้าไปครับแปะแปะ เปี้ยง ยังไม่ตายครับลูกเตะราชันเตะอ้าวไม่ได้เตะโบลอสหรอ <laughs> อันนี้ เฮ้ยอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็โกงดีกว่า เอาดีครับผม โบลอสผม ไม่ยังไม่โดนเตะเลยครับเนี่ย ผมจะต่อ ไม่ต่อดิ <laughs> ต่อยธรรมดาแล้วกันแป๊บเฮ้ยยังไม่ตาย ยังไม่ตายเลยโอ้นาดี ตูม แตก โอ้โหถ้าผมไปเล่นกี้โกงนี่ผมก็แพ้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อะไรกันนี่อุตส่าห์อัดโบลอสโชว์โอ้โห ขนาดเล่นกี้โกงกูยังแพ้ แต่นี้ โอ้อะไรกันเนี่ย โอ้ เล่นขี้โกงยังแพ้ชิบหาย มาเดี๋ยวลองเตะกันซึ่งๆหน้าสักรอบหนึ่งนะครับแบบไม่โกงนะครับแน่นอน one turn kill กูแจกอยู่แล้วแหละเออไม่ต้องพูดเยอะอะนะ ไม่ต้องพูดเยอะ one turn kill อ่ะเออ มาลุยครับผม มาครับเอ้ย one turn kill แน่นอนครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านลูกเตะราชันครับผมซัดหน้าเข้าไปเออหนึ่งล้านสองเอาดีเอาดีแรงขนาดไหนอ่ะลูกเตะราชันฝั่งโปเต เอ็ก ดี เอ็ก เอ็กซ์ เออ กูแตก โคตรไวเลย <laughs> โอ้ พอ นั่งซูดมาม่าโชว์แล้วกัน เบื่อหลายคนหิวไง อืม อืม ตอนที่ไงคือแตกเลย อืม สุดยอดจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการหนึ่งหนึ่งบนล็อตนะครับผมที่ เอ้ยไม่ดราม่านะเว้ยโกงอะ <laughs> ไม่โกงก็แพ้เลยวะ What the fuck
Body, baby, show me.